เชิญน้องชานนท์ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องชานนท์ด้วยค่ะ
คำถามนะครับ เนื่องจากในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยและอีก เก้า ประเทศ จะมีการรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียน คุณคิดว่าการที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ประเทศไทยยังต้องพัฒนาทางด้านใดมากที่สุด พร้อมเหตุผลประกอบ ทวนคำถามนะครับ เนื่องจากในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยและอีก เก้า ประเทศ จะมีการรวมกลุ่มเป็นประชาคมอาเซียน คุณคิดว่าการที่ประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน ประเทศไทยยังต้องพัฒนาทางด้านใดมากที่สุด พร้อมเหตุผลประกอบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ สำหรับตัวผมคิดว่าสิ่งที่ต้องพัฒนาของประเทศไทยคือการศึกษาไทยครับ เพราะว่าการศึกษาไทยเรายังไม่ค่อยพัฒนาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการศึกษานะคะ
อ่าพัฒนาเรื่องการศึกษา
อ่าฝ่ายชายไปแล้วเดี๋ยวเรามาฝ่ายหญิงกันบ้างกับ
จี ห้า น้องชิงชิงค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องชิงชิงด้วยค่ะ
เชิญเลือกซองคำถามเลยนะคะ
คำถามนะคะ คุณคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าสังคมไทยเป็นสังคมแบบเลือกปฏิบัติและถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกปฏิบัติคุณจะทำเช่นไรทวนคำถามอีกรอบนะคะคุณคิดเห็นอย่างไรกับคำพูดที่ว่าสังคมไทยเป็นสังคมแบบเลือกปฏิบัติและถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกปฏิบัติคุณจะทำเช่นไรค่ะ
คิดว่าเป็นการไม่เหมาะสมในการที่จะเลือกปฏิบัติอะค่ะ เพราะว่าทุกคนควรที่จะมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน เราควรให้เกียรติทั้งสองฝ่ายอะค่ะ ไม่ควรที่จะ ให้ความสำคัญกับใครอีกคนนึงมากกว่าอีกคนนึงอะค่ะ เพราะว่าจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกเสียใจและรู้สึกแย่กับการกระทำของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องชิงชิงด้วยค่ะ
ขอบคุณครั บ
ก็ไม่ควรที่จะเลือกปฏิบัตินะคะ เพราะว่า
ใช่
อาจจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกเสียใจเนาะ
ปฏิบัติด้วยกันทุกคน
ใช่ค่ะต้องปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคนนะคะ
ต่อไปเชิญ บี สี่ ครับ น้องณนนท์ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียง
คำถามนะครับ จากคำกล่าวที่ว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา จึงชี้ให้เห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ในปัจจุบันนี้ผลการศึกษาของไทยก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ คุณคิดว่าปัญหาการศึกษาไทยคืออะไร แล้วสามารถแก้ไขได้อย่างไร ทวนคำถามนะครับ จากคำกล่าวที่ว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา จึงชี้ให้เห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ แต่ปัจจุบันนี้ผลการศึกษาของไทยก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ คุณคิดว่าปัญหาของการศึกษาไทยคืออะไร แล้วสามารถแก้ไขได้อย่างไรครับ
ผมคิดว่าปัญหาของการศึกษาไทยนะครับ คือรัฐบาลครับผม เพราะว่าเขาได้แบบโกงกินไปเยอะมากครับผม แบบหนังสือปัจจุบันนี้ยังใช้แบบรุ่นพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆเลยครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละคือปัญหาครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็มองไปที่รัฐบาลนะครับ
ก็ ใช่การการคอร์รัปชันเนอะก็ต้อง
ใช่ครับ ใช่
หมดไปเร็วๆอยากให้หมดไปเร็วๆจริงๆนะคะค่ะฝ่ายชายไปแล้วฝ่ายหญิงกันบ้างนะคะกับ จี สี่ น้องน้ำฝนค่ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนด้วยค่ะ บอกว่าซองคำถามนี้เก็บไว้อย่างแน่นหนามากเลยนะคะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้นี่ไม่มีใครได้เห็นคำถามแน่นอนนอกจากคนทำค่ะ ค่ะสำหรับคำถามนะคะ ทูตวัฒนธรรมสานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวิถีจากคำกล่าวข้างต้นคุณคิดว่าทูตวัฒนธรรมควรมีบทบาทภารกิจหรือพฤติกรรมอย่างไรทวนคำถามนะคะ ทูตวัฒนธรรมสานสัมพันธ์แลกเปลี่ยนวิถี จากคำกล่าวข้างต้นคุณคิดว่าทูตวัฒนธรรมควรมีควรมีบทบาทภารกิจหรือพฤติกรรมอย่างไรคะ
ค่ะ ในฐานะที่น้ำฝนเป็นนิสิตมศวนะคะ ในคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ น้ำฝนจะใช้ความหมายของคำว่าเศรษฐศาสตร์ คือการใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดอย่างคุ้มค่าที่สุด มาใช้ในการเป็นทูตวัฒนธรรมค่ะ และน้ำฝนก็จะแสดงความเป็นเศรษฐศาสตร์ของเราออกมา เพื่อที่ให้สามารถ บอกกับทุกคนได้ว่าว่าเราเป็นทูตวัฒนธรรมของคณะเศรษฐศาสตร์ด้วยความภาคภูมิใจค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องน้ำฝนด้วยค่ะ
นะครับ
ก็เป็นการประยุกต์เอาความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็ความเป็นเศรษฐศาสตร์ของเราเอาไปใช้นะคะ
เอาหลักของเศรษฐศาสตร์มาใช้ ต่อเลยครับ บี สาม น้องแบงกิ้งครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องแบงกิ้งด้วย
คำถามนะครับ จากโครงการบัณฑิตไทยไม่ให้ใครโกง คุณคิดว่าตัวเองนั้นจะมีส่วนร่วมอย่างไรต่อโครงการนี้ได้บ้าง และโครงการนี้จะส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยในอนาคต ทวนคำถามนะครับ จากโครงการบัณฑิตไทยไม่ให้ใครโกง คุณคิดว่าตัวเองนั้นจะมีส่วนร่วมอย่างไรต่อโครงการนี้ได้บ้าง และโครงการนี้จะส่งผลอย่างไรต่อประเทศไทยในอนาคต
ครับก็สำหรับคำถามนี้นะครับผม ไม่สนับสนุนคนโกงอยู่แล้วครับและผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็ไม่มีใครชอบคนโกงถูกไหมครับ อ่าครับดังนั้นผมจึงจะเสนอแนวทาง ถ้าถ้าสมมุติผมได้เป็นทูตวัฒนธรรมนะครับผมจะแสดงออกถึง การไม่โกงกินในคณะของเราก่อนครับคือเราต้องเริ่มจากจุดเล็กๆก้าวไปถึงจุดใหญ่ๆเราจนถึงไปถึงระดับประเทศได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ก็เริ่มจากที่คณะเราก่อนนะครับผม
ต้องเริ่มจากตัวเรานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาในส่วนของผู้หญิงบ้างนะคะกับ จี สาม น้องแจจี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องแจจี้ด้วยค่ะ จากสำนวนที่ว่าอย่าตัดสินหนังสือทั้งเล่มเพียงแค่ปก คุณสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ทวนคำถามนะคะ จากสำนวนที่ว่าอย่าตัดสินหนังสือทั้งเล่มเพียงแค่ปก คุณสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ
ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะจะเอาจากสำนวนที่ที่ดักที่กล่าวมานั้นนะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็คือจะเปรียบจะเปรียบเพื่อนๆหรือคนแต่ละคนนะคะเป็นหนังสือเป็นปกหนังสือ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนนะคะลองเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่านหนังสือก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆค้นค้นหา ค่อยๆทำความรู้จักเพื่อนๆนะคะอย่าตัดสินคนที่ภายนอกค่ะให้ดูที่ภายในค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องน้องแจจี้ด้วยค่ะ ก็ต้อง อย่ามองคนอื่นเพียงแค่ภายนอกนะคะ ต้องดูข้างในด้วย
ต่อไปปีสองน้องเลเซอร์ครับ เสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องเลเซอร์ด้วยค่ะ
คำถามนะครับ รับน้องอย่างสร้างสรรค์เชื่อมความสัมพันธ์สร้างสามัคคี จากคำกล่าวข้างต้น คุณคิดว่าการรับน้องอย่างสร้างสรรค์นั้นเป็นอย่างไร จงอธิบายพอสังเขป ทวนคำถามนะครับ รับน้องอย่างสร้างสรรค์เชื่อมความสัมพันธ์สร้างสามัคคี จากคำกล่าวข้างต้น คุณคิดว่าการรับน้องอย่างสร้างสรรค์นั้นเป็นอย่างไร จงอธิบายพอสังเขปครับ
ครับผมสำหรับ ในความคิดของผมนะครับ ก็คือ การรับน้องนะครับ จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ จะทำให้ เราที่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ มาทำความรู้จักกัน แต่ว่าการรับน้องนะครับ ก็ควรจะมีขอบเขตนะครับ ไม่ใช่ว่ารับน้องแรงเกินไปหรือ รุนแรงเกินไป เพราะว่า น้องเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ และจะทำให้รุ่นพี่รุ่นน้องไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ครับ แต่หลังจากที่ผม เข้ามาที่มศวนี้ครับ ได้มาเรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์ครับ วันแรกผมนะครับที่มารับน้องนะครับ ผมประทับใจมากเลยครับเพราะไม่เคยรับน้องที่ไหนดีเท่านี้มาก่อนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ก็ต้องรับน้องอย่าง
ครับ
พอเหมาะเนาะอย่ารุนแรงเกินไปเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะต่อไปเป็นผู้หญิงบ้างนะคะกับ จี สอง น้องมะตูมค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องมะตูมด้วยค่ะ คำถามนะคะ จากปัญหาหนี้นอกระบบหรือปัญหาหนี้จากบัตรเครดิตนะคะที่นับวันยิ่งเพิ่มมากขึ้นคุณคิดว่าชีรายรับรายจ่ายนั้นจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาหนี้เหล่านี้ได้หรือไม่อย่างไรคะ
สามารถแก้ได้ค่ะ ก็เหมือนกับ พระราช หลักคำสอนของในหลวงอะค่ะ คือก็คือเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเรารู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่าย อยู่ในความพอประมาณ ในตัวเองก็จะสามารถควบคุมตัวเองมีภูมิคุ้มกันในตัวเองได้ ก็ก็จะไม่เกิดปัญหาในการกู้หนี้นอกระบบค่ะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องมะตูมด้วยค่ะ
ครับใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ก็ ใช่แล้วใช่แล้วเศรษฐกิจพอเพียงน่ารักมากนะคะ
ต่อไปเป็น บี หนึ่ง ครับ น้องโอโจ้ครับ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องออโจ้ด้วยค่ะ
คำถามนะครับ สังคมโลกาภิวัตน์ทำให้คนในสังคมเกิดความแปลกแยกเป็นสังคมปัจเจกมากยิ่งขึ้นจนละเลยความสำคัญของการมีจิตสาธารณะที่จะยอมอุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมในทัศนะของคุณจิตสาธารณะมีความสำคัญต่อการพัฒนาสำนักวิชาได้อย่างไร แล้วคุณจะเริ่มสร้างจิตสาธารณะได้อย่างไรครับทวนคำถาม สังคมโลกาภิวัตน์ทำให้คนในสังคมเกิดความแปลกแยกเป็นสังคมปัจเจกมากขึ้นจนละเลยความสำคัญของการมีจิตสาธารณะที่จะยอมอุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ในทัศนะของคุณจิตสาธารณะมีความสำคัญต่อการพัฒนาสำนักวิชาได้อย่างไรแล้วคุณจะเริ่มสร้างจิตสาธารณะได้อย่างไร
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ชื่อสำนักวิชาของเศรษฐศาสตร์มศวนะครับก็คือสำนักวิชาเศรษฐศาสตร์และนโยบายสาธารณะนะครับ เศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คือการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราจัดการทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเราอาจจะลืมคำนึงถึงคนกลุ่มหนึ่งที่อาจจะด้อยโอกาส แต่ว่าเราต้องการประโยชน์สูงสุดเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีจิตสาธารณะหรือนโยบายสาธารณะเนี่ยเพื่อที่จะไปช่วยคนกลุ่มนั้น แล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างเท่าเทียมกันครับ แล้วก็จิตสาธารณะเนี่ยคือ เหมือนแบบน้ำใจอะครับ เราช่วยเหลือกัน เรา แบ่งปันกันครับ ก็สังคมก็จะสงบสุขครับ แล้วก็ เป็นสังคมไทยที่น่าอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ต้องรู้จักช่วยกันแบ่งปันเนาะ
ใช่
ใช่แล้วน่ารักจังเลย อ่าและคนสุดท้าย กับ จี หนึ่งน้องจีด้าค่ะ จะบอกว่าเลือกคำถามก็ใบสุดท้ายแล้วนะคะ กดเลือกเลย คำถามค่ะ ผู้ใหญ่ในบริบทของสังคมไทย มักคิดว่าการที่เด็กเห็นขัดแย้งกับตนเองคือการเถียง คุณคิดว่ามีสาเหตุมาจากอะไร พร้อมเหตุผลประกอบค่ะทวนคำถามนะคะ ผู้ใหญ่ในบริบทของสังคมไทย มักคิดว่าการที่เด็กเห็นขัดแย้งกับตนเองคือการเถียง คุณคิดว่ามีสาเหตุมาจากอะไร พร้อมเหตุผลประกอบค่ะ
ค่ะสำหรับการที่ผู้ใหญ่จะคิดว่าเราเถียงเขานั้น ซึ่งมาจากพื้นฐานประเพณีของประเทศไทยนะคะ เราต้องเคารพผู้ใหญ่เป็นหลักอยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ควรเถียงผู้ใหญ่ค่ะ และการที่เราจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเราเอ่อต้องการสื่ออะไรออกไป ไม่ใช่การเถียงเป็นการอธิบายด้วยเหตุและผลค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับน้องจีด้าด้วยค่ะ